สวัสดีค่ะ หญิง YingScawaii นะคะ ก็วันนี้จะมาลองเขียนตาให้ดูนะคะ ก็ปกติหญิงเขียนแบบไหนก็จะลองทำให้ดูนะคะ ก็ตอนแรกก็เริ่มที่เส้นด้านในก่อน เส้นด้านในก็คือ inner line นะคะ ก็หญิงก็จะใช้สีดำตัวที่เป็นดินสอนะคะ เป็นของ Majolica นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นกากเพชรเนี่ย เวลาเขียนไปก็จะมีกากเพชรเล็กๆนิดนึงด้วย ดูน่ารักดีนะคะ ก็ เราก็มาลองเริ่มเขียนกันเลยนะคะ ก็ถ้าเส้น inner line นะคะ ก็คือจะเส้นที่อยู่ด้านในนี้นะคะ เราก็อาจจะดึงตาลงมานิดนึง แล้วก็ค่อยๆระบายไปนะคะ ถ้าเขียนตรงนี้ก็จะทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะ ถ้าเราเขียนตกๆหน่อยก็จะทำให้ตาดูแบบหวานซึ้งนิดนึง หวานๆนะคะ ส่วนด้านบนเราก็เขียนเหมือนกันนะคะ ก็ยกตาขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ ตรงนี้ถ้าหัวดินสอเนี่ยมันไม่นิ่มพอเนี่ยก็ทำให้ตาเคืองตานิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยใช้ดีมากเลย แนะนำเลยแหละ นี่ ก็ทาเสร็จแล้ว ถมตาเรียบร้อยแล้วนี่สองข้าง อันนี้ก็จะดูแบบร่นๆเตียนๆนิดนึง อันนี้ก็จะดูแบบโอเคละ นี่จะทำให้ดูแค่ข้างเดียวก่อนนะ เสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็ลองมา ใช้ Liquid Shape Eyeliner นะคะ ของมิชานะคะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน สังเกตของหญิงจะเป็นของเกาหลี เพราะว่าพอดีหญิงขายของเกาหลีอยู่ด้วย โอเค นี่ปลายหัวก็จะเป็นหัวแหลมนะคะ เนี่ยมันก็ทีนี้เราก็อาจจะเริ่มจากการวาดโครงไปก่อนก็ได้ อันนี้เริ่มจากหัวตาก่อนนะคะ ว่าสีเข้มมากเลย แล้วก็มาที่ปลายตา ก็ลากเส้นขึ้นมาก่อน ลากเส้นตรงนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จปุ๊บเราก็มาต่อเชื่อมกันให้มัน มาบรรจบกัน อันนี้หญิงจะตวัดปลายหางขึ้นนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆมาถมเหมือนระบายสีอะค่ะ ถมบริเวณที่เรายังไม่ได้ทาเข้าไป ค่อยๆตวัดหางขึ้น โอเค อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นแบบเขียนแบบที่หางขึ้นไปนะคะ เราก็อาจจะลากจากข้างล่างขึ้นมา จากตาล่างขึ้นมาให้บรรจบกับ ที่เราวาดเส้นข้างบนนี่ ก็โอเคแล้ว แค่นี้ตาก็สวยแล้ว อันนี้เป็นแค่การเขียนอายไลเนอร์นะคะ ก็ลองไปทำดูก็ได้นะคะ ถ้ายังไงใช้ดีไม่ดีก็ลองบอกกันก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราค่อยมาลองอย่างอื่นต่อเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ